ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ReeFel นะครับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งกันนะครับเป็นข่าวดีเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมใหม่ที่สายฟรีไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าในวันที่ เจ็ด มิถุนายนกับวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับจะมีการแจกสกินใหม่ฟรีอีกสองสกินนะครับเป็นสกินของ Max แล้วก็ Dirak อะณตอนนี้นะครับทางเพจ Garena Rov Thailand นะครับได้มีการประกาศแล้วว่าสองสกินนี้จะแจกฟรีนะครับเป็นสกินที่อยู่ระดับ limited สีเขียวนะครับ ก็คือสายฟรีอย่าพลาดนะครับแจกฟรีสองสกินเนี้ย แจกสองสกินเลยนะครับโมเดลนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับใครที่เป็น main ก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับสกินใหม่ของ Max แล้วก็ Dirak นะฮะ อันนี้ก็คือข่าวดีนะครับแล้วก็เรานะครับจะมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับว่าณตอนนี้กิจกรรมเช็คชื่อรายวันนะครับได้มีการอัปเดตสกินใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับนี่นะครับก็จะเป็นของลิเลียนาแล้วก็คีรานะครับเมื่อเราล็อกอินให้ครบ ยี่สิบ วันนะเราสามารถเลือกรับได้จากหนึ่งในห้านะครับของรางวัลนะครับก็จะมีฮีโร่ชูก้า มีบิแจนนะครับแล้วก็อาดูอินนะครับส่วนสกินก็ของลิเลียแล้วก็คีรานะครับเห็นไหมครับ สายฟรีก็อย่าพลาดนะครับแล้วก็จะมีการแจกรูปโปรไฟล์ถาวรนะครับพวกนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็วันที่ สี่ ถึง สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับจะมีวงแหวนอัญเชิญใหม่เพิ่มเข้ามานะครับเป็นวงแหวนแห่งความรักนะครับน่าจะเป็นสกินคู่นะเพิ่มเข้ามานะครับยังไงก็ต้องรอประกาศจากทางเซิร์ฟอีกทีนะครับนี่นะฮะ รับฟรีนะครับส่วนนี้เราก็นำไปสุ่มนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็กิจกรรมที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือการ เติมคูปองนะครับตั้งแต่เก้าคูปองขึ้นไปนะครับเราสามารถรับสกินใหม่ของเปต้าได้ฟรีนะครับนี่นะครับ แล้วก็พร้อมกับลูกแก้วอีกสิบลูกครับกิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับ ประมาณนี้เลยครับนี่ฮะอย่าพลาดนะครับสายฟรี นี่เลยครับ แจกเยอะมากช่วงนี้ ส่วนใครนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสวัสดีครับ